สวัสดีครับวันนี้ผมขวัญ Truck Only ครับผมวันนี้เราพามาดูผลงานจากร้าน ที เจ เอ็ม นะครับผมเรียกว่าถ้ามองข้างหลังเนี่ยโตโยต้านำเข้าแน่ๆรุ่นไหนสักรุ่นหนึ่งที่เราไม่คุ้นเคยครับแต่ถ้ามองรายละเอียดดีๆครับอยากจะบอกว่ามันคือ Hilux Champ ครับผมที่ โอ้โหเรียกว่า พอบอกเป็น Hilux Champ นี่อึ้งเลยใช่ไหมเรียกว่าแปลงโฉมชุด body part นะให้เหมือนเจ้าตัว Land Cruiser LC เจ็ดสิบ นะโอ้โหก็บอกนะครับ แน่นอนครับผมอุปกรณ์ที่มากับ Hilux Champ เนี่ย มันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนกันอีกครับผมอย่างเช่นข้างหน้านี้เลยครับผมระบบเบรกจาก RUNSTOP ครับเรียกว่า RUNSTOP เนี่ยผลิตเบรกมาตรงรุ่นเจ้า Hilux Champ อยู่แล้วเพื่อใส่เข้าไปครับจากระบบเดิมครับผมที่เป็นระบบเดิมแบบระบบเบรก pot เดียวนะครับผมตอนนี้อย่างที่เห็นครับผมพอมีการเปลี่ยน body part เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางรถมันดูคันใหญ่ขึ้นนะระบบเบรกแน่นอนครับต้องมีการอัปเกรดเพื่อให้ดูเขาเรียกว่าตัวรถมีสมรรถนะสูงขึ้นครับอย่างเช่นระบบเบรกของ RUNSTOP ครับที่ขยายจานไปถึงสามร้อยสามสิบห้าครับผมแล้วก็ปั๊มเบรกของ RUNSTOP สี่ pot ตรงรุ่นใส่น็อตได้เลยเดี๋ยวเราไปสอบถามรายละเอียดของ ที เจ เอ็ม เดี๋ยวครับว่าลึกๆแล้วการปรับแต่งรถคันนี้มันมีข้อมูลอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Trato de disimular cuando te veo pasar. Lo de los dos nadie puede saber. Ay, mi chiquita, ¿qué vamos a hacer? Si con el tiempo se me nota más. Cada vez es más difícil, la verdad me gusta tanto. Los panas me dicen cógelo easy o terminarás en llanto. Tú me la pones difícil, nos vemos de vez en cuando. Solo con verte el fin de, ya no me estoy conformando.
สวัสดีครับพี่ปอนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอคอนเซปต์
อ่า
โครงสร้างต่างๆที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
ที่เป็นรถ Hilux Champ
ใช่ ตอนนี้ popular มากนะในบ้านเรานะคะ
เรียกว่าเป็นผลงานจาก ที เจ เอ็ม
ใช่ค่ะ
ที่เรียกว่าน่าจะเป็นคันแรกในบ้านเรา
ในบ้านเราเลยนะคะ
ที่เป็นคอนเซปต์แบบนี้
ใช่ เรามีการเหมือนแปลงให้มันเป็น Aussie style มากขึ้น
แต่ผมบอกนะคำว่าที่พี่ปอนบอกว่าแปลงเนี่ยถ้ามองอย่างเงี้ยมัน มันดูละเอียดมากอะเออมันดูละเอียดมากอะพี่เหมือนเหมือนเหมือน
เนียนไหมเนียนเนาะอ่าค่ะ
โอ อี เอ็ม โรงงานอะคือนึกว่ารถคันนี้ออกมาจากโรงงาน
เพราะว่างานที่เรานำมาติดตรงติดตั้งทุกอย่างค่ะ เราคัดสรรแล้วว่ามันเนียบจริงอ่าคุณภาพมาตรฐานออสเตรเลียร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมเรียกว่าเดี๋ยวก่อนนะคุณภาพเนี่ยเป็นมาตรฐานของออสเตรเลีย
ใช่เพราะแบรนด์ ที เจ เอ็ม อะค่ะ เป็นแบรนด์ที่ Original เลยอ่ะอยู่ที่ออสเตรเลียมาก่อนอ่าแล้ว
อื ม
เจ้าของค่ะที่เป็นคนไทยเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นเจ้าของ Aero Class
ครับ
ในบ้านเราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้ว
อืม
มีโอกาสได้ไป take over ในส่วนของธุรกิจตรงนี้ของ ที เจ เอ็ม มาค่ะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงมี ที เจ เอ็ม ที่ประเทศไทยแล้วก็เอเชียนะคะ แล้วก็ทั่วโลกด้วย
โอ้โห เรียกว่าถ้าคุยอย่างนี้แปลว่าพื้นฐานของตัวโรงงานเนี่ยทำพวกเกี่ยวกับ body part
คือด้วยความที่ ที เจ เอ็ม เนี่ยเขาเชี่ยวชาญในส่วนของงานเหล็ก
ครับ
เพราะฉะนั้นชิ้นส่วนตรงนี้ค่ะที่เขาเอามาแปลงหน้าให้น้อง Hilux Champ ที่แบบหล่อขึ้นมาเป็นสไตล์ Aussie ขนาดนี้ค่ะ ก็คือเป็นแผ่นเหล็ก เป็นงานเหล็กเหมือนกันเหล็กคุณภาพสูงที่เราเอามาทำเหมือนดัดแปลงให้มันเป็นรูปลักษณ์
อืม อื
ค่ะ
ม
ติดเข้าไปแทนที่เลย
เรียกว่ามองอย่างนี้นะ เหมือนรถ โอ อี เอ็ม ออกมาจากโรงงาน
เนียนไหม
อ่า ที่แบบเหมือนกับออกมาจากศูนย์น่ะ คือ Hilux Champ
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มาก คือเราก็เริ่มเดิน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 ไป
ใช่ไหม
เฮ้ย ตรงประตูมันมีปั๊ม Hilux Champ แล้วเราก็เริ่มไปมองดูมองแชสซีหลังที่เป็นตัวกระบะ
อืม ใช่เลย
โอ้โห เรียกว่าชิ้นงานที่ทาง ที เจ เอ็ม ทำออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวของ
อืม
body part ในส่วนของแก้มหน้า
ใช่ค่ะ
ฝากระโปรงหน้า
ใช่ค่ะ
แล้วที่เด็ดที่สุดครับ ตัวกันชน
ใช่ แปลงด้วย
เรียกว่าดูแบบมีความแข็งแรง
ใช่
มากๆ
ใช่ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องของมาตรฐานต่างๆ แล้วก็ดีไซน์เนี่ย เรามีทีมงานออสเตรเลียค่ะ ที่เป็นทีม engineer เนี่ยเขาดูแล support อ่า ทีนี้เนี่ยด้านหน้าเราจะเห็นว่าน้องนี่แปลงร่างไปเยอะและเรื่องของกระจกกระจังกระโปรงกระโปรงต่างๆ
เยอะมากอ่า ครับ
ทีนี้เดี๋ยวถ้ามันเป็น finish look แล้วค่ะ ด้านหลังเนี่ยจะเห็นในส่วนของตัวกระบะอลอย
อืม
แล้วก็ canopy ที่เป็นอลอยอลอยก็คืออลูมิเนียมเนาะก็คือมันจะมีในส่วนของน้ำนงน้ำหนักเบาต่างๆ
ครับผม
แล้วด้านหลังอะค่ะ เราจะทำเป็นงานเหมือน modify ด้วย
โอ้โห
ให้น้องๆเนี่ยแต่งไฟทำชั้นวงชั้นวางต่างๆ รับรองว่าเด็ด
แน่นอนนะ
แน่นอนแน่นแน่นอนคันนี้อ่า
เรียกว่าอย่างนี้นะ ถ้าเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นตัวจริงนะครับผม ในเทปนี้นะ อยากได้
ติดต่อมาได้
ที เจ เอ็ม ติดต่อไงครับ
เเรามีช่องทางการติดต่อมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Instagram โอ้ TikTok
ครับผม
หมดเลยค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวอาจจะขึ้นรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งอ่าเนาะ
อ่า ก็คือติดต่อเข้ามาได้ทาง ที เจ เอ็ม
ใช่
ผมฝากไว้เลยครับผมว่า ที เจ เอ็ม ครับ ติดต่อเข้ามาได้แล้วคุณจะได้ Hilux Revo Champ ที่เป็นในเขาเรียกว่า New Look
ใช่ New look มาก ๆ ซึ่งไม่เหมือนใครเลยนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ด้วยของงานแปลงต่างๆ แล้วค่ะ ด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอ่ะ เราต้องเปลี่ยนช่วงล่างด้วย
อืม
อ่าช่วงล่างของเราก็จะมีรองรับในส่วนของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เป็น เอ็กซ์ จี เอส Suspension ของ ที เจ เอ็ม นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีในส่วนของผ้าเบรกเนาะที่มันมีความจำเป็นจะต้องอัปเกรดด้วยเช่นเดียวกัน
เรียกว่าที่นี่ครับทำรถครับผมมองถึงการใช้งานจริงๆ และความปลอดภัยนะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการทำ
ใช่
body แล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็เปลี่ยนระบบโช้คอัพให้รับแรงกระแทกรับน้ำหนัก
ใช่
load รถที่เพิ่มมากขึ้น
ได้มากขึ้น ใช่
และยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเบรก
ใช่
แน่นอนเพราะว่าในเมื่อทุกอย่างเพิ่มมากขึ้นแล้วภาระ
ใช่
load เวลาคุณจะไปใช้งาน
มากขึ้น
เรียกว่าเบรกเจ้า pot เดียวเนี่ยที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยมัน
อาจจะยัง
เขาเรียกว่า ใช้ได้แหละ แต่อาจจะยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจ
อ่า ถ้าอยากได้ performance ที่มันสูงขึ้น
ไม่ปลอดภัย
แล้วก็แบบเลือก
อ่า
เกรดหรือว่าแบรนด์ที่มันมีความน่าเชื่อถือมาติดรถของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็เรียกว่ามาลงตัวมาจบที่
ใช่
RUNSTOP
ใช่เลยแล้วสีสวยด้วยจะบอกว่าเข้ามากเลยกับคันนี้นะคะ
เรียกว่าเขาเรียกว่าเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราดูงานติดตั้งเนี่ยเรียกว่าใช้เวลาน้อยมากเพราะมันค่อนข้างตรงรุ่นทุกอย่างมาขันน็อตอย่างเดียว
perfect เลยใช่ perfect เลยแล้วก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นในการใช้งานเนาะระยะระยะเบรกที่มันสั้นขึ้นต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเออมั่นใจมากขึ้นด้วย
อ่า อ้าวสุดท้ายนี่ครับผมแน่นอนครับผมมั่นใจเลยครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้เจ้า Hilux Champ ที่เป็นเขาเรียกว่ารถแบบแปลงแล้วดูว้าว
ว้าวเลย
ว้าวนะ
อืม
แล้วอาจจะงบประมาณเนี่ยติดต่อได้ที่ ที จี เอ็ม
ใช่ค่ะ
แอบมีกระซิบไหมพี่ว่างบประมาณคร่าวๆ
เอาจริงตอนนี้ยังไม่ได้นับรวมเพราะว่าน้องยังบิวยังไม่แล้วเสร็จดีแต่เชื่อว่าถ้าหลายๆคนมีใจรักยังไงก็เอื้อมถึงเอ
อ่าสุดท้ายนี้ครับยังไงก็ฝากติดตามได้เลยกับโปรเจกต์
อ นี้ดีกว่า
Hilux Champ ที่เป็นเขาเรียกว่าโปรเจกต์
เป็นวัยรุ่น Aussie เนอะแบบว่าสร้างบิวขึ้นมาให้เป็นแนว แอล ซี เจ็ดสิบ
อ่าเป็นโปรเจกต์เขาเรียกว่า Hilux Champ LC เจ็ดสิบ
เออแบบนั้นสั้นๆ
สวยๆแบบนี้ติดต่อได้เลยครับที่ ที จี เอ็ม วันนี้ขอขอบคุณพี่ปอนมากครับ
ขอบคุณค่ะ
Trato de disimular cuando te veo pasar. Lo de los dos nadie puede saber. Ay, mi chiquita, ¿qué vamos a hacer? Si con el tiempo se me nota más. Cada vez es más difícil, la verdad me gusta tanto. Los panas me dicen cógelo easy o terminarás en llanto. Tú me la pones difícil, nos vemos de vez en cuando. Solo con verte el fin de, ya no me estoy conformando. Ay, mi chiquita, ¿qué vamos a hacer? Si con el tiempo se me nota más.